สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สองจุดหนึ่งห้า นะครับจำนวนในข้อใดนะครับ เขียนแทนส่วนที่ระบายสีนะครับ ในรูปได้ทุกจำนวนนะครับอ่าโจทย์ชอบออกมานะครับ ชอบให้น้องมานั่งนับตัวเลขนะครับ จำได้ไหมครับว่าข้อนี้ก่อนหน้านี้เคยมีทำไปแล้วนะครับ ข้อแบบนี้นะครับอ่าทำไงครับก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหมครับ มันเป็นช่องอะไรครับ สิบคูณสิบ นั่นเองนะครับ ช่อง สิบคูณสิบ นะครับ สิบคูณสิบ นะครับ มันได้เท่ากับเท่าไหร่แล้วครับ สิบคูณสิบ ได้ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็จะมีอะไรครับ ช่องเต็มกับช่องครึ่งนะครับ อ่า นับช่องเต็มก่อนนะครับ ช่องเต็มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สิบห้า โอ้ ฝั่งนี้ สิบห้า เขียนไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า ฝั่งนี้ก็ สิบห้า นะครับ สิบห้า บวก สิบห้า ช่องเต็มได้เท่าไหร่ครับ สามสิบ อ่ะ ต่อไปดูครึ่งช่องบ้างครับ ครึ่งช่องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครึ่งช่องมี หก แล้ว หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ครึ่งช่องมีนะครับ สิบสอง ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นจากครึ่งช่องทำให้เป็นเต็มช่องได้เท่าไหร่ครับ ก็คือก็จับหารสองเลยก็ได้เต็มช่องมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหกช่องนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อย่างเช่น ครึ่งช่องนี้บวกครึ่งช่องนี้ได้หนึ่งช่องเต็ม ตัวนี้ก็ได้เป็นหนึ่งช่องเต็ม ตัวนี้ก็ได้เป็นหนึ่งช่องเต็มนะครับ สี่นะครับ ห้านะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นหนึ่งช่องเต็ม หก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้ สามสิบ บวกหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบหก ส่วนร้อยนั่นเองนะครับ หรือทำให้เป็นอะไรครับ หรือ ทำให้เป็นทศนิยมนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามหก นะครับ แล้วแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์แหละ ที่เห็นช้อยนะครับ มีแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า นี่คือคำตอบครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก โอเคนะครับ